ค่าเสริมสวยใช่ไหมฉีดโบท็อกซ์นู่นนี่นั่นไหนจะเสื้อผ้าใช่ไหม
พี่ว่าผู้หญิงอ่ะต้องสวยแล้วก็ต้องรวยมากถึงแบบจะเหมาะสำหรับเรานี่น้องก็อายุแค่ยี่สิบสี่เองนะครับก็เป็นเจ้าของอสังหาแล้ว สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับหนูอายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสี่ค่ะ
ยี่สิบสี่วันนี้มาดูห้องของเราใช่ไหม
ใช่
โอ้ยเป็นไงบ้าง
ชอบมาก ชอบจนอยากอยู่เองเลยสวย
<laughs> เอ
แต่งสวยมาก
อ อ่าเอาผู้เช่าออกไหมแล้วมาอยู่เองไหม <laughs>
<laughs> อันนี้คือตัดสินใจนานไม่ได้นะเพราะว่าผู้เช่าคือเช่าไวมาก
เออเออเออ แล้วเขาเช่าตอนไหน
ยังตกแต่งไม่เสร็จเลยคือจองแล้ว
โอ้โห
ตกใจคือตอนแรกลังเลือยู่ว่าเอ๊ะจะอยู่เองดีไหมนะสักพักอ้าวผู้เช่ามาแล้ว
อ ม อืมอืม
โอเคให้ผู้เช่าแล้วกัน
เออ ผู้เช่าชิงก่อนไม่ทันผู้เช่านะจ๊ะช้านะจ๊ะน้องมุกอะไรที่เป็นจุดที่ทำให้หนูสนใจเรื่องการลงทุนอสังหาครับ
<laughs> ก็คือว่าอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะก็คิดว่าการทำงานประจำแค่ทางเดียวอ่ะมันเงินเดือนมันยังไม่ตอบโจทย์กับอนาคตข้างหน้าคือคนเราก็นะโลภอยากมีโน่นมีนี่ไหนจะกินลงกินเลทอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็มีสิ่งที่อยากได้แต่ว่าแค่เงินเดือนอย่างเดียวมันไม่สามารถที่จะซื้อสิ่งสิ่งนั้นได้แบบ
อืม ครับ อืมอืมอืม อืม อื มอืมอืม อืม อืมอืม อืม ครับ
สบายๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเรามีทางเลือกอีกทางนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบซื้อได้โดยที่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
อืม อืมอืม อืมพี่มองว่าผู้หญิงเป็นเรื่องปกตินะ
อืม
ที่แบบเราต้องมีแบบ
ค่าเสริมสวยใช่ไหมฉีดโบท็อกซ์นู่นนี่นั่นไหนจะเสื้อผ้าใช่ไหม
พี่ว่าผู้หญิงอ่ะคือต้องสวยแล้วก็ต้องรวยมากถึงแบบจะเหมาะสำหรับเรานี่น้องก็อายุแค่ยี่สิบสี่เองนะครับก็เป็นเจ้าของอสังหาแล้วแล้วก็ห้องนี้ก็ปล่อยเช่าไปเรียบร้อยแล้วพี่ถามความรู้สึกหนึ่งระหว่างทางอ่ะหนูมีความรู้สึกแบบกลัวแบบกังวลบ้างไหม
กลัวนะคะ หนูคิดว่ามันก็ต้องกลัวกันหมด
อืม
แต่ว่าในที่นี้พอแบบได้คุยกับพี่ซีอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม ครับ
คือเราก็มีคำถามค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เพราะว่าเหมือนแบบว่าเราไม่เคยลงทุนอสังหามาก่อนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วทีนี้พอถามพี่ซี
อืม
พี่ซีก็ให้คำตอบได้แบบตรงจุดตรงประเด็นที่ถามหมดเลย แล้วคือถามเยอะแต่ไม่เหวี่ยงไม่วีนเลย
ครับ
คือดีมากแบบเออกล้าถามอะไรอย่างเงี้ยเออ
<laughs> เออเออเออ
แล้วก็ได้คำตอบก็โอเคตามนั้นมันทำให้เหมือนค่อยๆแบบโอเคขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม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  อืม
ความกลัวนั้นมันก็แบบลดลงลดลงลดลง
อืม
จนเนี่ยแหละได้ห้องเป็นของตัวเอง
อืมอืมแล้วหนูดูเพจพี่มานานไหม
ห้านาที ห้านาทีทักมาเลย แล้วก็แป๊บเดียวเกือบเกือบเดือนได้ห้องแล้วอ่ะ
<laughs> อ่าได้ห้องแล้วแล้วก็ห้องก็ปล่อยเช่าไปเรียบร้อยละ
ใช
ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก
่ ไวจริงพี่
ตกใจไหม
ตกใจ คือกลัวได้แป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงๆ
เอ อน้องมีอะไรอยากที่จะฝากถึงคนที่เขาแบบอยากลงทุนอสังหาแต่เขากล้าๆกลัวๆไหม
กลัวก็กลัวได้นะคะแต่ว่าก็ให้ศึกษาหน้าเพจอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันจะทำให้ช่วยในการตัดสินใจได้ง่ายขึ้น แล้วก็ลองทักมาดูก่อน ลองปรึกษาดูก่อนอะไรแบบเนี้ย
อืม ครับ
ถ้าสมมุติว่าอ่ะยังกลัวอยู่ก็ให้พี่ซีเหมือนคอยให้คำปรึกษาไปก่อนก็ได้อะไรแบบเนี้ย จนกว่าเราจะโอเคพอใจตัดสินใจได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่ซีก็จะอยู่กับเราไปตลอดอยู่แล้วอะค่ะอืม
เออส่วนใหญ่นักลงทุนหายจากพี่นะ
อืม
<laughs> น้องจะหายหรือเปล่า
ก็ลองทักมาเหมือนกันหนูหนูกลัวแต่หนูก็ห้านาทีนั่นแหละ
อืมอืม
เออ หนูก็ทัก
<laughs> กลัวแค่ห้านาที
เออ ก็ห้าหนูก็ทักมาแล้วแหละ
อ่า
แล้วก็ได้
แล้วน้องคิดว่าชีวิตก่อนลงทุนกับหลังลงทุนชีวิตเราเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนนะคะพี่อย่างแรกเลยก็คือได้เงินสองทางมีทรัพย์สิน
อืม อืม
เพิ่มขึ้น
อืม
แล้วคือมันเป็นอะไรที่ยากมากนะถ้าทำเองอะไรเงี้ยถ้าสมมติหนูทำเองป่านนี้หนูก็ยังน่าจะยังกู้แบงก์ยังกู้แบงก์อยู่เออยังไม่เสร็จน่าจะหาแบงก์อยู่
อืมอืมอืม ยังไม่ยังไม่เสร็จนะ <laughs> ยังกำลัง อ่าโอเค ดีใจกับน้องมุกด้วยนะ ที่เป็นเจ้าของอสังหาแล้ว แล้วรู้สึกว่าเราสวยและรวยมากขึ้นไหมสิ้นปีเนี่ย
ปกติก็สวยอยู่แล้วอันนี้สวยกว่าเดิมอีกทีนี้
<laughs> เอ อออร่าออกเลยนะพอลงทุนอสังหาก็จะเป็นแบบสวยและรวยมาก แล้วก็มีอสังหาเป็นเครื่องประดับนะก็ยินดีกับน้องมุกอ่ะเดี๋ยวส่งมอบโฉนดหน่อย
ใช่ ค่ะ
เปิดหรือยังว่าชื่อเป็นของเราไหม
หมดแล้วเป็นของชื่อของหนูเลยค่ะ
โอ้ โอเค congratulation
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ยินดีด้วยนะครับเฮงเฮงปังปัง
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับสำหรับคนไหนนะครับที่สนใจเรื่องการลงทุนอสังหานะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามทางซีซ่าทางเพจได้เลยเนาะก็ยินดีให้คำแนะนำทุกคนนะครับ แล้วก็ตอนนี้รับพนักงานประจำที่รายได้ สี่หมื่น บาทขึ้นไปนะ แล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้แบงก์กู้ยากมาก ก็ต้องดีใจกับน้องด้วยทั้งผ่อนถูกแล้วก็สามารถแบบหืมผ่านช่วงแบงก์มาได้นะคะ
<laughs>
โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย